รอเดี๋ยวนะท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายแพทย์ประสงค์บุญพงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย จังหวัดนครพนมนะครับ ท่านประธานที่เคารพก็ทราบแล้วว่างบประมาณของเราเนี่ยสามล้านสามแสนล้านบาท ก็เป็นงบขาดดุลนะครับซึ่งก็เกิดจากภาษีอากรทั้งหลาย ซะส่วนใหญ่ ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องภาษีอากรเนี่ยบางทีประชาชนชาวบ้านของผมก็ไม่เข้าใจผมเลยเรียนท่านประธานท่านเลยว่า ส่วนหนึ่งมาจากภาษีแวตจึงเป็นภาษีโดยอ้อม นะครับภาษีเนี่ยปีปีหนึ่งประมาณสองล้านล้านนะครับ ซึ่งก็คิดว่าก็คงประมาณ รัฐบาลชุดนี้มีงบประมาณสามล้านล้าน ภาษีแวตนี้มากมายเหลือเกินเพราะนั้นทุกคนก็เสียภาษีมันผมจึงเรียนท่านประธานว่าท่านผู้ฟังที่บ้านที่เคารพว่าเราเป็นเจ้าของเงิน เราจะช่วยกันดูแลเรื่องเงินนี้นะครับ ท่านประธานที่เคารพเมื่อพูดถึง งบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับผมกับผมเริ่มต้นที่ งบประมาณเรื่องของการแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นะครับที่หมวดสองนะครับงบประมาณเนี่ย งบประมาณนี้ สี่หมื่นสามร้อยยี่สิบห้าจุดหกสองเจ็ด ล้านบาทครับ ผมอยากกราบเรียนว่าเรื่องนี้ก็อยากจะฝากจากของจริงๆว่า ในโรงเรียนทั้งหลายที่ผ่านมาที่นี่นะครับครูเนี่ยเสียสละมากเลย เขาต้องไปซื้อไอ้น้ำยาเจลเนี่ยนะครับวันหนึ่งประมาณสักพันบาทนะฮะสามสี่ขวดเพราะว่าจะต้องรับนักเรียนเป็นกะกะไปกะประมาณสามสิบคนยี่สิบคนนะครับ แล้ว ยังไปซื้อไอ้เครื่องที่เขาเรียกปืนยิงหัวนะฮะประมาณพันบาทสอง สองพันบาทครับเขาออกเงินเองนะครับ ก็จึงกราบเรียนว่างบประมาณอันนี้มันออกมาอย่างนี้ก็จงกระจายไปสู่กระทรวงศึกษาด้วยนะครับ ก็ฝากอย่างนี้ว่ามันเป็นเรื่องจริงๆที่เขาต้องเสียสละมามากแล้ว แน่นอนกระทรวงสาธารณสุขได้ทำงานอย่างดีเป็นที่น่าชมเชยของโลกแต่อย่าลืมครูบาอาจารย์ในกระทรวงศึกษาธิการที่ได้เสียสละแบบนี้ครับ พอพูดถึงกระทรวงศึกษาธิการ งบปีนี้กระทรวงศึกษาธิการ ก็หนึ่งหนึ่งแสนกว่าล้านบาทนะครับเพราะกระทรวงศึกษาได้แยกออกเป็นกระทรวงศึกษาและกระทรวงพัฒนากระทรวงมหาลัยมหาวิทยาลัยแล้วนะครับกระทรวงศึกษาเนี่ยงบประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ล้านหนึ่งหนึ่งสามเก้าแปดศูนย์แสนบาทนะครับ งบประมาณนี้ฮะเป็นงบประมาณที่จะต้องใช้แก่เด็กนักเรียน ทั่วประเทศก็ประมาณสิบเอ็ดล้านคน ถ้าเราเอางบประมาณสิบเอ็ดล้านคนเอาคนสิบเอ็ดล้านคนเด็กนักเรียนนะฮะไปหาร มันจะได้คนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ แต่เหตุไฉนเด็กของเราก็ได้ประมาณ สามพัน บาทต่อปี นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดมาก น่าคิดยังไงครับ ผมมีตัวอย่างครับ ในโรงเรียนแห่งหนึ่งคือโรงเรียน นครราชสีมา วิทยาลัย ซึ่งท่านอาจารย์อุดมเนี่ยท่านเคยเป็น ท่านอาจารย์ใหญ่ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเขาเสียค่าไฟเนี่ยเดือนประมาณเดือนหนึ่งนะฮะห้าแสนบาทครับ สิบสองเดือนมันก็หกล้านแล้ว เสียค่าน้ำแปดหมื่นบาทต่อเดือนนะครับ ก็รวมลงแล้วเนี่ย สิบสองแปด ก็คูณดูประมาณจะเสียค่าไฟค่าน้ำไปปีหนึ่งประมาณเกือบสิบล้านบาทนะครับ แต่ถ้าเขาได้งบประมาณเท่าไหร่ครับ งบประมาณเขาวัดจากเด็กนะฮะ ห้าพันคนเด็กที่นั่น ได้คนละสามพัน แปดร้อยบาท ก็ได้ประมาณ สิบหกล้านบาทนะครับ ผมคิดว่าในเรื่องนี้ เมื่อหักลบค่าไฟฟ้าค่าประปาไปแล้วเขาเหลือครึ่งเดียวที่ไปพัฒนาเด็กในเรื่องนี้เรื่องสำคัญมากที่ผมฝากทางท่านประธานไปยังรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาว่าเรื่องนี้ต้องแก้ไขนะครับให้งบประมาณไปไปทั่วที่สุดก็ผมเห็นข่าวแล้วก็การพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยว่าเอโซลาร์เซลล์มันคงจะดีที่จะใช้ไปในโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยก็คงจะลดต้นทุนมากผมคำนวณดูแล้วนะครับโซลาร์เซลล์ที่ไปใช้ในโรงในโรงเรียนเนี่ยแห่งแห่งหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณสมมติว่าโรงเรียนใหญ่ๆก็สิบล้าน ทีแรกปีแรกก็ขาดทุนครับ เดือนวันห้าแสนห้าแสนขาดทุนแต่ปีต่อไปปีที่สามที่สองที่สามที่สี่ห้าถึงปีสิบปีเป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้เหลือเงินที่มาพัฒนาเด็กอย่างมากเสียวเรื่องนี้ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยว่าการบริหารงานของโรงเรียนนั้นต้องเปลี่ยนแปลงแล้วครับเพราะเงินที่เหลือเนี่ย แต่ละเฉลี่ยแล้วเนี่ยสมมติว่า หนึ่งหมื่นสามพันบาทต่อคนเนี่ยเราหักไป สามพัน บาทสำหรับบริหารนะครับอีกหมื่นบาทไปสู่นักเรียนเนี่ย เราจะพัฒนาสิ่งที่ดีๆได้พัฒนายังไงล่ะครับถ้าเราโยนเงินเหล่านี้ไปที่โรงเรียนเลย ให้โรงเรียนเป็นนิติบุคคล ผ่านไปเลย ให้ครูบริหาร ครูผู้ในการโรงเรียนอาจจะได้ หกหมื่น บาท สี่หมื่น บาทให้เป็นสองเท่าเลยนะครับท่านประธาน เป็นแสนเลย เมื่อเป็นแสนแล้วเขาไปบริหารโรงเรียน ภายในสองหรือสามปีเราวัดผลครับ วัดผลอะไรวัดผลโดยพิซซ่าครับ พิซซ่าก็เป็นการวัดผลของโลกเลยครับเขาจะวัดที่อะไร เขาวัดที่การสอนคำนวณ วิทยาศาสตร์ การอ่านนะครับซึ่งขณะนี้ที่ผ่านมาประเทศไทยของเราไม่เคยอยู่ในหนึ่งในร้อยเลยนะครับ เราวัดที่นี่ครับเอาเครื่องวัดที่นี่ ถ้าโรงเรียนใดผู้อำนวยการโรงเรียนหรือครูเนี่ยทำได้ดีก็อยู่ต่อไป ให้เงินเดือนไปสองเท่าทำไม่ดีก็กลับมาอยู่หกหมื่นใบ เป็นนิติบุคคลครับผ่านไปได้ตรงไปตรงมาเรื่องนี้ผมกลับเรียนท่านประธานว่างบประมาณกระทรวงศึกษาน่าจะพิจารณากันใหม่แต่แล้วถ้าไปอยู่ข้างบนมากเด็กไม่ถึงมันกลายเป็นว่าเราทำงานเพื่อข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ชั้นครูบาอาจารย์ไม่ใช่เด็กหัวใจไม่ได้อยู่ที่เด็กแล้วทั้งทั้งที่พ่อแม่ของเด็กนั้นเสียภาษีอากรเท่าๆกับเหมือนกันนะครับเราจะต้องเอาหัวใจไปอยู่ที่เด็กที่แล้วเราจึงจะพัฒนาการศึกษาของเราได้นี่เป็นเรื่องกระทรวงศึกษา กระทรวงศึกษา ได้มีการแบ่งออกไปเป็นกระทรวง วิทยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ และนวัตกรรม ซึ่งก็แบ่งเป็นดูแลมากมายนะครับก็มีงบประมาณ มีงบประมาณอยู่ โทษนะฮะ สี่สิบแปดล้าน สี่หมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเก้า ล้านครับ งบประมาณเหล่านี้ ก็ไปพัฒนาหรือไปใช้กับหน่วยงานทั้งหลายประมาณเก้าสิบแปดหน่วยงาน ส่วนใหญ่จะเป็นมหาวิทยาลัยประมาณสักแปดสิบสองหน่วยงานนะครับ มหาวิทยาลัยเหล่านี้เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความสำคัญมากเพราะขณะนี้มันมีปัญหามากมายแต่ละมหาวิทยาลัย ผมยกตัวอย่าง มหาวิทยาลัยที่นครพนมซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เกิดจากการหลอมรวม หลายๆแห่งเข้ามาโดยการลงทุนที่น้อยมาก เป็นมหาวิทยาลัยนครพนม และพร้อมกันก็มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยที่นราธิวาสชื่อว่ามหาวิทยาลัยนราธิวาสศรีนครินทร์ ทั้งสองแห่งเนี่ยเกิดมาพร้อมกันครับท่านประธานครับ แต่ปรากฏว่าที่นราธิวาสเจริญรุ่งเรืองเร็วครับ มีคณะแพทยศาสตร์มา หกเจ็ด ปีแล้ว เช่นเดียวกับพะเยาก็เกิดมารุ่งเรืองเรื่องแต่ที่นครพนมเนี่ย มันเป็นยังไงไม่รู้ มันไม่เจริญสักที ก็ปรากฏว่า ในมหาวิทยาลัยนั้นในมหาวิทยาลัยแห่งนี้มันมีการ ใช้เงินงบประมาณที่ผิดประเภทมากมาย มีการฉ้อฉลในเรื่องงบประมาณในเรื่องการบริหารบุคคล ในเรื่องของการบริหารวิชาการ มีการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ทั้งหลาย มีปัญหามากมายครับท่านผ่านไปท่านท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับเรื่องเหล่านี้ก็ผมอยากจะฝากให้ช่วยแก้ไขด้วย ถ้าแก้ไขไม่สำเร็จผมเชื่อว่างบประมาณเหล่านี้ ผมก็พรรคพวกช่วยกันตัดอย่างแน่นอน ขณะนี้ ได้ผ่านมาบ้างแล้วก็มีการแก้ไขบ้างแล้วซึ่งผมก็ดีใจครับที่ทางกระทรวง มหาวิทยาลัยกระทรวงนวัตกรรมนี่แหละครับ ทบวงมหาวิทยาลัยเนี่ยได้จัดการในเรื่องของการแก้ไขเหล่านี้ ผมได้ประชุมกันครั้งล่าสุดก็มีแนวทางที่จะเป็นไปได้ดีเพราะผู้ที่ทางกระทรวงส่งมานั้นก็พูดง่ายว่า เลิกหมด สภามหาวิทยาลัยก็เลิกเอากันใหม่แล้วเอาใหม่นี้ก็ต้องมีการทำประชาวิจารณ์แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ดีฮะและจะเป็นตัวอย่างของมหาวิทยาลัยในแห่งในหลายๆแห่งของประเทศไทยเหล่านี้ ท่านประธานที่เคารพ มหาวิทยาลัยนี้มีอิทธิพลมากนะครับไม่ใช่วิชาการอย่างเดียวนะครับอิทธิพลมากมาย จึงเมื่อมี อำนาจในการสั่งการมีอำนาจในทางวิชาการ มันก็เลยเป็นอิทธิพลที่ทำให้มันเงินทองเนี่ยนะมันมันไปใช้ในสิ่งที่สร้างผลประโยชน์แก่ตัวเองส่วนใหญ่ อย่างเมื่อนครพนมมีการค้าวัวซื้อวัวจากต่างประเทศเหมือนกระทรวงเกษตรอะไรเหมือนกัน ซึ่งซึ่งมันมันไม่น่ามันไม่ใช่หน้าที่นะครับที่จะทำอย่างนั้น เรื่องต่างๆเนี่ยทำให้เงินเนี่ยมันรั่วไหลไปมากในหลายหลายกันเพราะฉะนั้นเวลา มันมีกฎหมายเคยมีข่าวนะครับว่าปปชปปงจะตรวจ เงินสำหรับผู้ที่ดำรงตำแหน่งท่านอาจารย์เหล่านี้ปรากฏว่าท่านอธิการบดีรองอธิการบดีหลายฝ่ายลาออกนะครับ มันเป็นยังไงครับมันต้องมีอะไรที่ซ่อนเร้นผมฝากท่านรัฐมนตรีทบวงไหมลายด้วยนะครับว่าจะต้องแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจัง ถ้าไม่ไม่ฉะนั้นแล้วมันจะเสียหาย ต่อเยาวชนของชาตินะครับในการที่เข้าไปร่ำเรียนเสียหายมากมายนะครับจากการกระทำอย่างนี้นี่ก็เป็นเรื่องหมายไหลนะครับท่านประธานที่เคารพ ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะกราบเรียนก็คือว่าเรื่องของ ยาเสพติดนะครับ ยาเสพติดเนี่ยท่านประธานที่เคารพ ก็เขียนไว้ไม่ชัดเจนนะตามที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงนะครับว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ย พูดไว้ในหน้าสิบเอ็ดนะฮะ งบประมาณรายจ่ายบูรณาการ รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายจำนวน สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบแปดของเงินงบประมาณ แล้วก็ไปใช้จ่ายในจำนวนสิบสี่เรื่อง ก็ได้แก่ ขับเคลื่อนการไขไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก ต่อต้านทั้งหมดสิบสี่ข้อนะข้อหกเป็นป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด มันไม่ชัดเจนท่านประธาน มันเป็นเรื่องฝากฝังงาน นะครับทำให้งานที่ร่างไว้ว่าจะทั้งทำทั้งป้องกันและปราบปราม มันไม่มีผลสำเร็จ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมกราบเรียนท่านประธานครับว่านโยบายปราบยาเสพติดนั้นต้องแก้ไขครับ ใช้อย่างเดิมไม่ได้ครับ ใช้อย่างเดิมเป็นปัญหาเพราะอะไรเพราะเราคิดถึงการปราบปรามเป็นต้นเหตุเพราะถือว่าพวกติดยาเสพติดนั้นเป็นพวกที่เป็นอาชญากรรมอย่างร้ายแรง มีความรังเกียจ อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ ถูกต่อว่าต่างๆนาไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้อันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สะกดจิตมานานแล้ว ทั้งทั้งที่ยาเสพติดเหล่านี้ มันพิษภัยถ้าเปรียบเทียบกับบุหรี่เหล้าแล้วเนี่ยครับบางทีไอ้บุหรี่เหล้ามันยังแรงสักกว่าท่านประธานครับ จากผลในการใช้นโยบาย ปราบปรามอย่างรุนแรงเนี่ยท่านประธานเชื่อไหม นักโทษของเราล้นคุกนะครับ นักโทษยาเสพติดเนี่ยเป็นอันดับหกของอาของโลก สี่แสนครับ เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน อเมริกาก็สามสิบล้านเพราะเขาใช้ใช้วิธีการอย่างเราคือปราบปรามอย่างเดียว ท่านเชื่อไหม ท่านท่านโทษที่กล่าวนามคือท่านวีรกรคำประกอบท่านก็พูดท่านว่านักโทษที่คุกของท่านนะ นอนเอาขาก่ายแล้วแน่นอนครับ เนื้อที่ในคุกเนี่ย ที่ยาเสพติดต้องเข้าไปอยู่เนี่ยต้องนอนกับคนละประมาณจุดเจ็ดศูนย์ตารางเมตรครับ น้อยมาก น่ากลัวเหลือเกินถ้าโรคติด โควิดเข้าไปนั่นคงไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินครับท่านประธานที่เคารพและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงกันแล้วครับ จากการปราบปรามอย่างรุนแรง จะต้องมาใช้วิธีการ รักษา ใช้วิธีการทางสังคมซึ่ง หลายๆประเทศประเทศในโลกนี้ได้กระทำท่านประธานอย่างเช่นประเทศเช่นเยอรมันเบลเยียม เช็กโกสโลวเกียสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์นะครับเขาทำยังไงครับเขาใช้วิธีการรักษาครับเขาแจกยาให้ฟรีครับ แจกยามากินเลยกินแล้วก็ไม่ ก็ไม่ไม่มีขายแล้ว นะครับแต่ว่า ต้นน้ำปราบอย่างจริงจังกลางน้ำปลายน้ำช่วยกันเต็มที่ให้เขาเป็นบุคคลที่ยังพอออกมาก็ยังมีชื่อเสียงยังไปทำงานทำการได้ จิตวิทยานี้ค่อยๆแก้ไขไปให้การอบรมไปนะครับเราต้องทำอย่างนี้ครับ คนถึงจะลดลงครับ นักโทษของเราขนาดนี้สี่แสนคน ต้องใช้งบประมาณปีหมื่นสองพัน บาทล้านบาทต่อปี อาหาร แปดพัน ล้านบาทต่อปี งบประมาณเสียหายไปมากเลยนะครับถ้าเขาลดลงมางบประมาณเหล่านี้ก็ต้องไม่เสียนะครับเงินหมุนเวียนที่มาค้าขายยาเสพติดก็ต้องหมดไปครับท่านประธานที่เคารพ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะกล่าวว่าเราต้องวิธีการที่ป้องกัน มากกว่าปราบปรามเสียแล้วเงินมันจะได้ลดลงนะครับท่านประธานที่เคารพเรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ว่ามีใครคิด ประเทศยุโรป ทั้งหลายที่คิดกันเรื่องนี้ทำเรื่องนี้แล้วเป็นผลสำเร็จ นักโทษเขาน้อยลงครับแต่ทำไมล่ะ พวกเรา ไม่ว่าจะเป็นปราบปปสหรือตำรวจปราบปรามยาเสพติดไม่เคยไปดูงานทางด้าน นี้เลยครับก็ไปทางเฉพาะที่ทางอเมริกา อันนี้ก็คงจะมีเหตุผลบางประการดังที่ท่าน อดีตอธิบดีกรมอัยการท่านหนึ่งท่านเขียนว่าการที่ท่านจะต้องแนะนำเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้มีการป้องกันมากกว่าปราบปรามเนี่ยมันเป็นผลร้ายเพราะว่าข้าราชการบ้านเราเนี่ยเขามีห่วงถึงอำนาจมากถ้ามีอำนาจในการควบคุมการปราบปรามเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ชอบอกชอบใจซึ่งมันเป็นวิสัยของเราแต่ดั้งเดิมแล้วล่ะครับ เพราะนั้นจึงไม่มีใครไปดูงานในยุโรป ท่านอดีตอธิบดีอัยการขอกล่าวนามท่านก็กล่าวว่าผมไม่กล้าพูดไปก็กลัวเขาเกลียดก็เขาโกรธนะครับเพราะแน่นอนครับผลประโยชน์ย่อมเสียไปไม่ว่าด้านผู้พิพากษาอัยการตำรวจ ที่ทำการปราบปปสต้องเสียหายไปมากในเรื่องอำนาจเหล่านี้เรื่องต่างๆเหล่านี้จึงมาเรียนท่านประธานให้ทราบว่าเราน่าจะต้อง เปลี่ยนวิธีการกันใหม่ ให้การศึกษา อย่างจริงจัง ให้ความรู้ความคิดว่าบางอย่างนั้น มันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เสพติดยกตัวอย่างครับเรื่องกัญชาฮะ ผมดูในนโยบายของรัฐบาลขนาดนี้ผมดีใจนะครับกัญชาเนี่ยไม่เคยมีรายงานว่าเสพติดเลยนะครับ เป็นยาครับ รักษาได้อย่างดีนะครับ ผมก็เพิ่มนิดหน่อยนะฮะ ตามที่ตกตองตกลงกันนกว่าท่านรองหัวหน้าพรรค ครับ กัญชาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับ รักษาโรคได้มากมาย แต่ก็เราไปถูก ประเทศตะวันตกบอกหลอกว่า <laughs> มันเป็นยาเสพติดก็เลยกลายเป็นยาเสพติดจนบัดนี้นะครับหรือการรักษาอย่างอื่นไม่ว่าเป็นฝิ่นเฮโรอีน แม้กระทั่งเรื่องของยาบ้าสมัยก่อนนะครับท่านประธาน ปีสองห้าสองสอง สองห้าสองสี่เนี่ย เข้าใจว่ามันเป็นรัฐบาลสมัยท่านชวนหรือไงไม่ทราบ ก็มีการเอาคำนึงถึงการสังคมกับการสาธารณสุขเป็นหลัก ท่านเชื่อไหม นักโทษลดมา หกหมื่นคนครับ หกหมื่นคนครับนักโทษของยาเสพติดลดมาแต่หลังจากที่กระทรวงสาธารณสุข ท่านไปประกาศว่า เอ่อยาบ้าเป็นยาบ้ามันเพิ่มขึ้นครับ มีการปราบปรามอย่างรุนแรงเพราะนี่นี่เป็นตัวอย่างที่เห็นว่าการใช้ทางสังคมและทางสาธารณสุขนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทั้งป้องกันและรักษาได้อันนี้ครับท่านประธานถ้าเราใช้วิธีการอย่างนี้เราจะแก้ไขได้ครับแต่ถ้าไม่ใช้วิธีการอย่างนี้ผมว่าอีกร้อยปีก็แก้ไขไม่ได้ เราก็เสียหายทางด้านงบประมาณไปปีมากมายก็ขอกราบฝากท่านประธานด้วยว่าในเรื่องของนโยบายเรื่องงบประมาณเนี่ยเขียนให้ชัดเจนหน่อยครับ ว่าไปใช้ยาเสพติดเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าฝากอย่างนี้ บางหน่วยงานไปใช้อย่างอื่นหมดก็ไม่ได้คิดถึงยาเสพติดเพราะคิดว่าไม่สำคัญแต่ความจริงมันเป็นหัวใจสำคัญนะครับบ้านเมืองเราเสียหายงบประมาณเราเสียหายปีละมากมายมากมายเพราะยาเสพติดแหละครับก็ขอขอบพระคุณท่านประธานครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ